พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมานั่งที่แท่นเทศ ท่านก็บอกว่าเธออย่าเทศเลยฉันเทศเองดีกว่า ถามทำไมครับ เธอเทศประเดี๋ยวก็พาเข้ารกเข้าป่าไปหรอกไม่ตรงทาง ก็เลยดี เลยหันไปพนมมือตั้งใจฟังเทศ ท่านก็เทศกันเดียว หนึ่งท่านบอกว่าจงนึกถึงความตายไว้เป็นอารมณ์ ให้ถือว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ญาติโยมฟังแล้วก็จำไว้ด้วยนะ จำแล้วก็ปฏิบัติด้วย ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ก่อนที่เราจะตายพยายามสร้างความดีเข้าไว้ จงอย่าตามนึกถึงความชั่วที่ทำแล้วคือบาปทั้งหมด บาปทั้งหมดที่ทำอย่านึกถึงมัน ลืมมันเสียเลย นึกถึงอย่างเดียวความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้า ก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ตาม เพื่อการทำบุญกุศลใดๆก็ตามเป็นความดีที่พาเราอย่างน้อยพาไปสวรรค์ ให้นึกถึงแต่ความดี แต่การที่สองให้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ ประการที่สามจงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เพียงเท่านี้ ท่านบอกว่าถ้าปฏิบัติได้ตามนี้ ทุกท่านจะเป็นพระโสดาบัน และท่านก็ชี้ให้ดูนรก ว่านรกท่านไฟโชติอยู่ข้างหน้าโน้นไกลมาก ไฟแดงเห็นจะไปเห็นใกล้ ท่านบอกว่าเทวดาทั้งหมดที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมด มีบาปติดตัวทั้งหมด ทุกองค์ยังมีบาปมากกว่าบุญ นี่อาศัยบุญเล็กน้อยจึงมาเกิดเป็นเทวดา และบาปที่มีกำลังมากกว่า พอท่านพูดถึงบาปไอ้เงาดำมันเกิดขึ้นในกายของเทวดาเห็นชัด เห็นชัดเทวดาท่านเลยบอกว่าจงอย่าไปนรก ตั้งใจไปนิพพานโดยตรง และท่านก็ชี้ไปข้างบน ทุกคนเห็นนิพพานทั้งหมด นิพพานมีสีขาวล้วนสีแก้วนะไม่ใช่ขาวธรรมดา ไม่มีสีอื่นใสมาก ที่เป็นได้เป็นแดนสงบ หลังจากนั้นท่านก็แนะนำว่าถ้าต้องการไปนิพพาน ให้ทุกองค์คิดอย่างนี้ คิดตามด้วยตัดสินใจด้วยให้เสร็จไป คือให้คิดว่ามนุษย์โลกเป็นแดนแห่งความทุกข์ เราไม่ต้องการมาเป็นมนุษย์ใหม่ต่อไป เทวโลกกับพรหมโลกมีความสุขจริงแต่ถ้าว่า มีความสุขไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ ถ้าเราไปนิพพาน คำว่าจุติหรือตายไม่มีจะอยู่ที่นั่น งานทุกอย่างจะไม่มีในนิพพาน